โอ้ย ผู้บ่าวเสื้อขาด เสื้อเขียวก็หนังยางมัด เสื้อฟ้าเทาก็เป็นรู โอ้ย อนาถแท้ลูกชายฉัน โอ้ย เฒ่าทารกของแม่ แม่มันไม่ต้องนอนหรอกหมอนกับผ้าห่มคืนเนี้ย ฝ้าย ฝ้ายครับ ฝ้าย ฝ้าย มีคนเขาเอาแมวมาปล่อยอะ แม่จะเอามาเลี้ยงอีกตัวได้ไหม ได้ไหม ฮะ ฝ้ายอยากได้น้องมาเลี้ยงไหมลูก ฮะ ฝ้าย ฝ้ายเลี้ยงน้องได้ไหมอะ ฝ้ายเลี้ยงหลานได้ไหม ฮะ ฝ้ายครับ เดี๋ยวแม่ซื้อจุ้งให้กิน กินไหม ฮะ ไปจับ เอาน้องมาเลี้ยงไหม มีคนเขาเอาแมวมาปล่อย เอาไหม เอาไหม ฮะ เอาไหม เอาน้องมาเลี้ยงไหม ฮะ เอาไหมลูก โอ๊ย ทำไมมันน่ากลัวจังเลยฝ้าย เอาน้องมาเลี้ยงไหม มีคนเขาเอาแมวมาปล่อยอะ ฮะ เอาไหมตับ อยากเลี้ยงหลานไหมตับ เอาน้องมาเลี้ยงไหม มีคนเขาเอาแมวมาปล่อยทั้งคอกอะ เอาไหม เอาไหมคุณตา ฮะ นอนศาลาหลับตาแม่สิกล่อม แม่สิไปนาสิเอาปลามาต้อน แม่ไปป่า จะหาอะไรวะ จะหาหนูนามาฝาก เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่จิเฮเพลงกล่อม How are you? Here I am, here I am. How do you do?
ทำไมมึงขี้เหร่แท้ฝ้าย แผลเต็มตัวเลยนี่ เงินนี่งอกไม่ทันเลย